หลังจากแผ่นดินไหวตึกถล่มสื่อสังคมออนไลน์ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ตั้งคำถามว่าประเทศไทยไม่มีระบบเตือนภัยเหมือนที่เมืองนอกหรือ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยเมื่อนี้วันหยุด เวลาน่าจะประมาณ สิบโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหลังจากแผ่นดินไหวตึกถล่ม สร้างความเสียหายมากมายนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะมีสื่อสังคมออนไลน์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถาม ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีระบบเตือนภัยเหมือนที่เมืองนอกหรือครับ เดี๋ยวลองไป ดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ ทุกคนจากดอกเตอร์เอนะครับ
คุณปริ้นคุณปริ้นเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ
อาจารย์ไหวจริง
พี่ฝากเก็บพี่ก่อนน้องน้อง
โอ้โหอาจารย์ อาจารย์ไหวจริง แผ่นดินไหวฮะ ไปนะครับ อันตราย เอาไปแล้วไปไป
อันนี้นานาทีหนีเอาชีวิตนะครับทุกคน
โอ้โห แผ่นดินไหวฮะ ไม่น่าเชื่อไหวแรงมากเลย ต้องรีบออกครับ ประตูเปิดหมดได้ไหมฮะเดี๋ยว ประตูเปิดให้คนออกให้หมดได้ไหมฮะ วันนี้อันตรายมากนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยฮะ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยมันจะรู้ทันทีคนยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร คือต้องต้องตะโกนบอกไปว่าแผ่นดินไหวอ่ะ คนนะเราไม่รู้
เป็นทั่วกรุงเทพเลยนะตอนเนี้ย
ถ้าเกิดเข้าไปเราไม่รู้เจออะไรคนยังจะรอเข้าไปอีกที่ยังต้องซีลแล้วอ่ะ
บ้านเรา
นี่คือหลักสากลนะฮะ
พื้นมันขยับเลย
แล้วเราอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะไม่น่าเชื่อนะแล้วข้างบนจะเป็นยังไงแล้วระบบการหนีต่างๆไม่มีใครประกาศบอกว่ากลับไปก่อนกลับไปก่อน
เออ
เพราะว่าที่บ้านที่งามวงวานก็
นี่ถ้าเกิดว่าเขาให้คนเข้าไปอีกนะ
โอ้โหอันตรายนะเสี่ยงนะ
นี่แหละครับทุกคนนี่คือดรเอนะครับที่พูดถึงเรื่องระบบเตือนภัยในประเทศไทยยังไม่มี คือที่จริงแล้วนะครับทุกคน ผมคิดว่านะอ่าที่ประเทศไทยยังไม่มียังไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่า เรื่องแผ่นดินไหวเนาะในประเทศไทยยังไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นเหมือนที่เมืองนอกนะครับ แล้วก็คลื่นสึนามิ ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ช่วงนั้นก็น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก ไหมนะครับทุกคนในช่วงนั้น คือถ้าเปรียบเทียบใส่เมืองนอกนะครับโดยเฉพาะคือในประเทศที่ผมอยู่นะครับที่แคนาดาเนี่ย ที่แคนาดานะครับทำไมมันมีการแจ้งเตือน เตือนเร็วแล้วก็แจ้งเตือนล่วงหน้า นะครับโดยเฉพาะที่ผมมาอยู่ที่นี่ครั้งแรกนะครับ ผมว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไรนะครับมันดังติ๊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 งดังเหมือนแบบเหมือนเกิดฉุกเฉินนะครับ แล้วมันดังต่อเนื่องนะจนผมไม่กล้าจับโทรศัพท์ผมคิดว่าโทรศัพท์ผมจะระเบิด เพราะว่ามาตอนแรกเราก็ไม่รู้ที่ไหนได้คือ รายละเอียดมันก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็นข้อความพร้อมเสียงมาว่า อ่าที่เมืองที่คุณอยู่เนี่ยมันจะเกิดพายุหิมะ ให้เตรียมตัวซื้อของตุน หรืออย่าออกจากบ้านนะครับมันก็จะแจ้งเตือนนะครับอ่าเพราะว่าที่แคนาดาเนี่ยคือมันเป็นเมืองหิมะแล้วก็ที่เมืองนอกเหมือนกันนะครับที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ อ่าที่เขามีมีระบบแจ้งเตือนเรื่องเรื่องแผ่นดินไหว เรื่องไฟไฟป่าอะไรต่างๆใช่ไหมครับด้วยเขาเกิดขึ้นบ่อยจนเขามีประสบการณ์แล้ว นะครับอ่าอย่างที่เมืองไทยเราเราไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้น อ่าเราก็คนไทยส่วนมากนะครับที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ใช่ไหม ไม่เคยได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับมีการแจ้งเตือน อ่าจริงๆแล้วแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นที่เมียนมานะ นะครับรอยร้าวอะไรต่างๆนะครับ อ่า after shock แรงสั่นสะเทือนอะไรมันมาถึงประเทศไทยเลย นะครับที่เมียนมานี่นะครับทุกคนอ่าอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้ใช่ไหม ที่เมียนมาเนี่ยครับได้รับความเสียหายมาก ถึงขั้นต้องอ่ามิงออนไลน์เนี่ยออกมาแถลงการนะครับขอความช่วยเหลือจากนานาประเทศ ช่วงนี้นะครับทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำอเมริกาแม้แต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับ หลายๆประเทศทั่วโลกนี้คือจับมือกันนะครับพม่านี่คือเสียหายแบบประเมินไม่ได้เลย โดยเฉพาะบ้านเรือนประชาชน ถล่มเป็นหน้ากองนะครับในเมืองเมืองหนึ่ง แล้วก็ประชาชนเสียชีวิตจำนวนมากเศรษฐกิจคือพังแน่ๆเพราะว่าที่เมียนมาเนี่ยคือเศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าประเทศถูกชาติตะวันตก ไม่ทำมาค้าขายด้วยคว่ำบาตรเอาง่ายๆครับทุกคน แล้วก็มาเจอวิกฤตแบบนี้อีกนะครับ ก็ทำให้พม่านี่คือยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่นะครับในอนาคตเศรษฐกิจพม่าก็ฟื้นตัวยิ่งหนักไปกว่านี้ฟื้นตัวยาก พี่น้องชาวพม่าก็ยิ่งจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยมากขึ้น หนีความอดอยาก นะครับทุกคน การฟื้นฟูเมืองในเมียนมาเนี่ยนะครับอีกนานนะครับตามที่ดูข่าวหลายๆข่าวในต่างประเทศนะครับที่เขามีการนำเสนอนะฮะ ทีนี้คือเรามามองที่เมืองไทยเรานะครับ ที่เมืองไทยเรานะฮะทุกคนผมขึ้นให้นะฮะตึกเยอะมากๆนะครับที่เมืองไทยตึกสูงๆโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อ่าเป็นตึกที่สูงนับมากกว่าห้าสิบชั้นขึ้น มากกว่าสามสิบขึ้น นะครับ ยิ่งเจอ แผ่นดินไหวแบบนี้นะครับเรื่องคอนโดเนี่ยราคาคอนโดนะครับทุกคนคิดดูนะฮะ ก็น่าจะราคาน่าจะลดลง นะณช่วงนี้คือผมคิดเองนะ คนก็อาจจะ เรื่องการซื้อขายเนาะทุกคน เพราะว่ากรุงเทพเนี่ย มันมีข่าวเนาะมีข่าวว่าเออไหนก็จะน้ำจะท่วมมีการทำนายกันนะครับ น้ำจะท่วมกรุงเทพในปีนั้นปีนี้แผ่นดินจะไหวนั่นนี่คือแล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะนะครับมันขึ้นอยู่กับภัยธรรมชาตินะครับทุกคนเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าหรอกนะครับ อ่า ถ้ามีมีการรู้ล่วงหน้านะครับมันต้องมีระบบแจ้งเตือนอยู่แล้วไม่มีใครหรอกไม่อยากแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแต่เรามันไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนที่เมืองนอกเขานะครับ อ่าตึกที่ ย่านสุขุมวิทสาทรนะครับอ่าย่านนี้โอ้โห นะฮะสุขุมวิทอย่างนี้นะครับผม ขึ้นติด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 กันเลยนะครับทุกคน อ่า พอแผ่นดินไหวนะครับตึกทุกตึกที่เมืองไทยนะครับเขาจะทำดาดฟ้าเนี่ยเป็นที่นั่งดื่มนั่งดื่ม แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะฮะช่วงแผ่นดินไหว อ่ามันก็จะมีคนกำลังเล่นน้ำอยู่ใช่ไหม อ่าบางคนบางคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นจากน้ำขึ้นจากสระว่ายน้ำ คือมันก้าวขาไม่ออก นะครับบางคนนี่ขาแข็งหมดเลยนะจะบอกให้นะฮะ ไม่กล้าขึ้นขึ้นไปมันก็เหมือนเราคนเรามันก็เหมือนตัวมดเนาะถ้าเมื่อถ้าว่ามันโยกใช่ไหมคนมันก็ต้องเกาะขอบสระไว้นะฮะ อ่าอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทุกคน มันก็ไม่กล้าที่จะออกจากนั้น นะฮะ นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพประเทศไทยนะครับเป็นภาพที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ นะฮะ นับจากนี้ไปนะครับทางประเทศไทยทางรัฐบาล นะครับประเทศไทยก็จะจะมีความพร้อมมากกว่านี้ มีการแจ้งเตือนนะฮะนี่คือบทเรียนหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับสบายดีสวัสดีครับ